Alright, alright. Hello, and I'm feeling fly. It's hot with the sunny sky. We laugh out like every night. We can do what we want to. We roll with the windows down. Meet up with the boys in town. We go out around and round. Young and free, no place to be. Hey, we go where we want to.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่จะมาแต่งหน้าลุคนี้ให้ดูนะคะแล้วก็เป็นการใช้ผลิตภัณฑ์จาก Beauty Cottage ซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะซึ่งทาง Beauty Cottage เนี่ยส่งมาให้สาลี่ได้ลองใช้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ของทางแบรนด์เลยนะคะชื่อรุ่นว่า Sweet Lolita Packaging ก็จะเป็นอะไรหวานๆวินเทจประมาณนี้นะคะส่งมาให้เล่นเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคิ้วตาแก้มปากนะคะแต่ละอย่างเนี่ยอย่างเช่นตัวแก้มเองเนี่ยก็มีตั้งหลายสีนะคะในคอลเลกชันนี้มีแก้มหลายสีมี palette ตาด้วยกัน3 palette ซึ่ง palette พวกนี้เนี่ยสาลี่พูดคร่าวๆก่อนว่าจะเป็น dupe ของ Naked 3 นะคะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากดูรีวิวต่างๆเนี่ยสาลี่จะลิงก์ไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างนะคะสาลี่เนี่ยจะขึ้นวิดีโอรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูก่อนที่จะมาขึ้นวิดีโอแต่งหน้าลุคนี้นะคะก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปเช็ควิดีโออันนั้นละกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยสาลี่ก็ใช้เครื่องสำอางพวกนี้เนี่ยมาแต่งหน้านะคะคิดว่าเป็นลุคง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถแต่งได้นะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าแต่งยังไงกัน โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่ลงรองพื้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้รองพื้นใช้เป็นของ Makeup Forever HD นะคะแล้วก็ที่เหลือยังไม่ได้ลงอะไรเลยวันนี้เราจะเริ่มเขียนคิ้วกันละกันนะคะด้วยเซตนี้นะคะอย่างที่บอกว่าเป็น Sweet Lolita นะ เดี๋ยวสาลี่จะใช้สีตรงกลางนี้นะคะอันนี้นะมาเขียนเป็น คิ้วของเรา โดยใช้แปรงที่เขาให้มาด้วยเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าคิ้วของสาลี่หนาอยู่แล้วสาลี่เลยไม่ได้วาดโค้งขึ้นมาใหม่นะคะแค่ใช้ตัวที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นอันนี้เติมช่องว่างเข้าไป ให้คิ้วมันดูหนาดูชัดขึ้นนะคะ จากนั้นสาลี่ใช้สีนี้นะคะสีอ่อนๆอันนี้นะ มาเบลนตรงหัวนิดนึงค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายสาลี่จะใช้แว็กซ์ตัวนี้นะคะที่อยู่ในพาเลตเดียวกันเนี่ย มาเกลี่ยค่ะให้ขนคิ้วมันเรียง ไปทางเส้นเดียวกันนะคะ จากนั้นจะใช้หัวแปรงอีกด้านหนึ่งนะคะ ปัดให้มันเรียงเส้นนะคะ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะ ทีนี้ถัดมาเราจะมาดูที่ตากันค่ะ Eyeshadow วันนี้เนี่ยสาลี่ลง Eye Primer ไปแล้วนะคะ ใช้ของ NARS นะ แล้วก็สาลี่จะลง Cream Shadow Base อันนี้นะคะ ที่เป็นสี ทองทอง ส้มๆแบบนี้ ใช้นิ้วมือเกลี่ยให้ทั่วนะคะ จากนั้นสาลี่จะใช้ palette อันนี้นะคะ Sweet Lolita ตัวนี้นะคะ เบอร์ 03 นะ แล้วก็จะใช้สีตัวนี้สีออกส้มๆอันนี้นะคะ สีเบอร์ที่ 2 นี้แล้วก็จะใช้นิ้วมือ วนๆแบบนี้ จากนั้นสาลี่จะใช้แปรงของ Beauty Cottage นะคะ เป็นแปรงอายแชโดว์ที่มีหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ เก็บรายละเอียดตรงหัวตานิดนึง ถัดมานะคะสาลี่จะใช้สีที่เข้มขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ไปที่ทางด้านหางตานะ จากนั้นสาลี่ใช้สีสุดท้ายซึ่งเป็นสีเนื้อด้านนะคะ ใช้กับแปรงหัวดินสอแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ เกลี่ย แบบนี้เลยค่ะ วาดสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยขึ้นไป จากนั้นสาลี่จะใช้แปรงเกลี่ยนะคะ แปรงเบลนที่ยังไม่ได้แตะสีอายแชโดว์นะคะ มาเกลี่ยขอบให้มันฟุ้ง จากนั้นสาลี่จะใช้สีขาวเนื้อครีมธรรมดานะคะ เป็นอายแชโดว์ฝุ่นแบบนี้ ลงที่ใต้ท้องคิ้วแบบนี้ค่ะ จริงๆใน palette Sweet Lolita เนี่ยเขามีสีตัวนี้เป็นสีครีม shimmer แบบนี้นะคะ เดี๋ยวสาลี่จะใช้ตัวนี้ลงที่ใต้ขอบตาด้านล่างค่ะ กับตรงหัวตานิดนึงด้วย นะคะ หลังจากนั้นสลิจะใช้สีนี้นะคะกับสีนี้ผสมกันนะคะ โดยการลงสีนี้ก่อนนะคะ สีที่เป็นตัว shimmer ก่อน ที่ขอบตาล่าง จากนั้นเกลี่ยให้ฟุ้งเลยค่ะ เสร็จแล้วสลิจะใช้สีเข้มๆอันนี้นะคะ น้ำตาลเข้มอันนี้นะคะ เขียนให้ชิดขอบขนตาค่ะ จะเป็นการเน้นย้ำมากกว่า เพราะว่าวันนี้สลิจะไม่เขียนขอบตาล่างนะคะ จะไม่ใช้ดินสอเขียนขอบตาล่าง จะใช้อายแชโดว์ตัวนี้มาทำให้ขอบตาเข้มแทนค่ะ ก่อนที่สลิจะเขียนอายไลเนอร์แล้วก็ปัดขนตานะสลิจะ ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานี้ก่อน อันนี้ก็มาจาก Beauty Cottage เหมือนกันนะคะสลี่ใช้อยู่ที่เบอร์ 02 นะคะ อันนี้ต้องเกลี่ยดีๆนะคะสำหรับ ตัว คอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกลี่ยไม่ดีมันอาจจะ ตกร่องระหว่างวันได้นะคะ เกลี่ยให้เนียนให้บางที่สุดนะ สลี่จะกรีดอายไลเนอร์ที่ด้านบนแล้วนะคะ ก็เป็นอายไลเนอร์สีดำธรรมดาทั่วไปนะ โอเค เขียนอายไลเนอร์เสร็จแล้วสลี่จะ ดัดขนตานะคะ แล้วก็สลี่จะลองใช้อันนี้ด้วยนะคะ เป็น Sweet Lolita Mascara Primer นะ เปิดมาด้านในจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ระหว่างรอให้ตัว Primer มัน แห้งสักนิดนึงนะคะสลี่จะปัดขนตาล่าง จากนั้นก็จะกลับไปปัดขนตาบนนะคะ ยังไม่เห็นความแตกต่างระหว่าง <laughs> ปัด primer ก็ยังไม่ได้ปัดนะ อาจจะต้องลองเล่นไปสักพักหนึ่ง จากนั้นสาลี่จะปัด bronzer นะคะ ตัวนี้เป็น bronzer ของ Beauty Cottage เหมือนกัน เป็น Forever Beauty Highlight and Bronzer ค่ะสาลี่จะเลือกใช้เฉพาะตัว bronzer นะคะ เพราะว่า ตัว bronzer อันนี้ค่อนข้างใช้ได้นะคะ เป็น bronzer ที่มี shimmer สีทอง แต่ว่าตัวไฮไลท์เนี่ย ไฮไลท์ที่มาด้วยกันเนี่ยนะคะ มันเป็นไฮไลท์ที่แบบ สีงาช้างแล้วก็มี base เป็นสีเหลือง ซึ่ง มันดูไม่เป็นธรรมชาติสำหรับสีผิวของซารี่ เดี๋ยวซารี่จะใช้ไฮไลท์สีอื่นแทนนะคะ สาลี่จะใช้ bronzer ตัวนี้นะคะ กับแปรงเล็กๆแบบนี้นะคะ มาทำ contour ที่ข้างจมูกด้วยนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมี shimmer สีทองๆนิดนึง แต่ว่า คิดว่าน่าจะใช้ได้นะคะ ปกติเนี่ย contour ข้างจมูกเนี่ยสาลี่จะแนะนำให้เป็นเนื้อด้านซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้ออันนี้มาแล้วแล้วอยากจะใช้สาลี่ก็ว่าน่าจะใช้ได้ เพียงแต่ว่าจะต้องเกลี่ยให้เนียนนิดนึงนะคะ สาลี่จะลงไฮไลท์นะคะ เป็นไฮไลท์สี แชมเปญ แบบนี้ ตัวนี้เป็นของ The Balm นะคะ Mary Luminizer ค่ะ สำหรับตัว Blush On วันนี้ที่สาลี่จะใช้จะเป็นรุ่นเดียวกันนะคะ Beauty Cottage Sweet Lolita เบอร์ 04 นะคะ ซึ่งหน้าตาด้านในจะเป็นสีนี้นะคะ เป็นสี พีช ส้มนะคะ ที่มี shimmer สีทองด้วย จากนั้นสาลี่จะทาปากสิ่งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะมาจากคอลเลกชันเดียวกันเป็น Sweet Lolita Lip Palette อันนี้เบอร์ 03 นะคะ เปิดมาด้านในจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทางด้านนี้มีกระจกให้ด้วยนะคะสาลี่จะใช้สีนี้เป็น base นะคะ จากนั้นจะตบทับด้วยสีนี้สาลี่จะใช้นิ้วนะคะ เกลี่ยไปแบบนี้ แล้วก็เริ่มต้นที่สีแดงนะคะ จากนั้นนะคะก็จะตบทับด้วยสีนี้ สาลี่จะลงคอนซีลเลอร์ที่ มุมปากนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างจะคล้ำแล้วก็เห็นชัด เหมือนมันแย่งจุดสนใจอะค่ะ สาลี่จะเติมด้วยสีส้มอันนี้นิดนึง เพราะอยากให้ มันออกส้มนะคะ แตะไปที่ด้านในริมฝีปาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับการแต่งหน้าด้วยคอลเลกชันนี้จาก Beauty Cottage นะคะ เป็นคอลเลกชัน Sweet Lolita นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะสาลี่ก็ชอบลุคนี้ที่ได้มา มันค่อนข้างจะแบบแต่งง่ายนะคะสาลี่ว่าเอาไปแต่งได้กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ส่วนรีวิวเนี่ยถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวสาลี่ลิงก์ไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่างอย่าลืมตามไปเช็คดูว่าสรุปโดยรวมแล้วสาลี่เนี่ยชอบหรือว่าปลื้มผลิตภัณฑ์ตัวไหนหรือว่าไม่ชอบตัวไหนบ้างนะคะ ลองคลิกไปดูได้ที่กล่อง info ด้านล่างนะคะ วันนี้สาลี่ไปแล้ว เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย